บนเส้นทางที่ใครไม่เห็นแต่ใจเธอเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา แม้จะเหนื่อยแม้จะล้าแต่ยังกล้าทำดีไม่หวั่นไหว ทำดีต้องชื่นชมให้ใจได้ยิ้มรื่นหยาดเหงื่อแห่งความดีงามต้องไม่เลือนลางหรือฝืนแม้โลกจะเงียบงันใจฉันยังยืนยันเธอคือแสงตะวันที่โลกนี้ควรชื่นชม
สพม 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 ลำปางลำพูนลำปางลำพูนลำปางลำพูน
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่สำนักงานพื้นที่เขตการศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม ส่งเสริมสุขภาพบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีความสุขและมีความปลอดภัย เราไปพบกับตัวแทนของท่านผอ.เขตได้เล่าถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้กันนะครับ
ครับผมนายสำริด กรสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาลำปางลำพูนนะครับ วันนี้ก็ได้รับอนุมัติจากท่านผู้อำนวยการเขตให้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในเขตนะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อจะ ดูแลสุขภาพกายใจของบุคลากรในเขต ซึ่งเรามีหลายกิจกรรมนะครับ ตั้งแต่เรื่องดูแลสภาพจิตใจก็มีการใส่บาตรทุกวันพระ มีการวัดภาวะสุขภาพจิต และก็ทางกาย มีการทดสอบ สมรรถนะ แล้วก็มีการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ดำเนินการและก็มีการแข่งขันกีฬาภายในหน่วยงาน และต่อไปเราก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาระหว่างหน่วยงานครับ เพื่อส่งเสริมสุขภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของบุคลากรในสังกัดสมลำปางลำพูนครับ
ครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศขององค์กรที่ให้ความสำคัญเรื่องความสุขของบุคลากร ถือเป็นต้นแบบที่อยากให้ผู้นำองค์กรต่างๆได้นำไปพัฒนาต่อยอดทำดีต้องชื่นชมลุงแดงขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วๆกันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
สพม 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 ลำปางลำพูนลำปางลำพูนลำปางลำพูน
ทำดีต้องชื่นชมจากใจเราทุกคน